Job Expo กันหน่อยไหมฮะนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นความพยายามของทั้งภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจก็และก็แน่นอนครับเจ้าภาพก็คือทางภาครัฐเนี่ยเขาก็พยายามแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนตกงานอย่างชนิดที่กันแบบว่านาทีทุกนาทีแล้วนะฮะลมหายใจต่อลมหายใจกันเลยครับ แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่สามารถจะสร้างความมีเสถียรภาพหรือมั่นอกมั่นใจให้กับคนที่อยากจะมีงานทำนับจากนี้เป็นต้นไปแบบชนิดที่มั่นใจในระยะยาวได้นะครับ คือที่คุยกันถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าทางกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับเขาก็ได้จัดงานที่มีชื่อว่า Job Expo ใช่ไหมฮะจัดขึ้นนะครับที่ไบเทคบางนาในช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านไปเนี่ยเขาก็ไปขนตำแหน่งงานมาทั้งหมด หนึ่ง ล้านตำแหน่ง ในงานที่มีชื่อว่า Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ นะแต่ดูจากตัวเลขสรุปสิครับ คือตำแหน่งงานที่ขนมา หนึ่ง ล้านตำแหน่งจากทั้งองค์กรภาครัฐวิสาหกิจเอกชนยักษ์ใหญ่อะไรก็แล้วแต่ทั้งที่อยู่ในบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นด้วย แต่มีคนไปสมัครแค่ ห้าหมื่น นะแล้วปรากฏว่า ห้าหมื่น เนี่ยชอบธุรกิจสายไหนมากที่สุด คือเป็นธุรกิจทางด้านของอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับพลังงานครับนะฮะแต่เรามาว่าว่ากันก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ตำแหน่งงานทั้งหมด หนึ่ง ล้านตำแหน่งในงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับถ้าดูเอาเข้าจริงๆเนี่ยปรากฏว่าตำแหน่งงานที่นำเสนอเนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลเป็นหลัก คือหมายความว่าไม่ได้เป็นการไปสมัครแล้วตำแหน่งสถานที่ทำงานเนี่ย มันไปอยู่ตามภูมิภาคไกลๆแทบไม่มี ส่วนใหญ่กระจุกในกรุงเทพกับปริมณฑลนะครับ นอกจากนี้ข้อสังเกตที่ได้จากคนที่ไปร่วมงานมาเขาบอกว่ามีงานที่กำหนดเงินเดือนเนี่ยนะฮะไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่อนข้างมากอ๋อ ท่านผู้ชมครับปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนแบบไม่มีประสบการณ์เนี่ยท่านผู้ชมมองออกใช่ไหมครับว่าวุฒิไหน ปริญญาตรีป้ายแดงครับจบมาไม่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเป็นที่สังเกตว่างานในงานงานที่เอามาเสนอให้กับคนไปหางานทำใน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ เนี่ยกลับกลายเป็นงานที่กำหนดเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่อนข้างมากด้วยนะฮะโดยเฉพาะงานพนักงานขายปลีก งานซ่อมบำรุง งานช่างไฟฟ้า รวมถึงเจ้าหน้าที่ธุรการตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปและช่างเทคนิคในโรงงาน นี่ไงเห็นไหม ตรงนี้ครับถึงอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปครับว่าคือคือการจัดงานเป็นเรื่องดีครับให้มันกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกว่ามีความช่วยเหลือเกิดขึ้นนะครับ แต่ <coughs> อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้ โควิดก็ดี มันได้ทำให้โครงสร้างทางเศรษฐกิจ แล้วก็ลักษณะของการทำธุรกิจในแต่ละประเภทของภาคเศรษฐกิจเนี่ยต้องทบทวนเปลี่ยนใหม่กันหมดเลย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของโควิดเนี่ยทำให้ทั้งพฤติกรรม รวมไปถึงกับเรื่องของการมาของ Digital Disruption ก็ทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนนะฮะจังหวะนี้เองเนี่ยนะครับเกิดความเสียหายของเศรษฐกิจทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัทแม่บริษัทลูกบริษัทหลานบริษัทเหลนต่างๆ ที่มี chain ที่เรียกว่า supply chain ในฐานการผลิตเชื่อมครอบคลุมกันทั่วโลก ในที่นี้คิดปรับเปลี่ยนโมเดลกันใหม่หมดเลย เพราะเราก็จะพบว่าหนึ่งงานที่เสนอในข่าวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกอันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าหนึ่งจะไม่ใช่งานที่อยู่ในสายงาน ที่มีความมั่นคงในระยะยาว สอง การจ้างงานเองก็จะไม่ลักษณะของการจ้างงานแบบเป็นพนักงานประจำซึ่งเชื่อมั่นได้เลยว่าจะเป็นลักษณะของการแบบ contract หรือการจ้างงานแบบเป็นสัญญาจ้างใช่ไหมครับ นอกจากนี้แล้วนี่นะครับตอนนี้เราเห็นว่าอุตสาหกรรมทางภาคการผลิตหนักหรือที่เรียกกันว่า manufacturing base นั้นมีการปิดปรับลดเพื่อควบคุมต้นทุนอย่างชนิดที่มหาศาลอย่างมากๆการที่จะรับคนเข้าไปใหม่ กับในฐานะที่ยังไม่มั่นใจเลยว่าโมเดลของ business นั้นจะกลับมาฟื้นคืนได้เร็วแค่น้อยอย่างไรก็เลยจะต้องเป็นการ offer ทั้งตำแหน่งตลอดจน ลักษณะของการค่าใช้จ่ายในการจ้างงานนั้นจะไม่สูงอย่างแน่นอนซึ่งก็เหมือนอย่างที่ไปสังเกตมาแล้วเจออย่างนี้นะครับด้านเว็บไซต์ไทยมีงานทำเนี่ยนะฮะเขาก็รายงานสถิติบอกว่า จำนวนคนที่เข้ามาสมัครผ่านช่องทางของไทยมีงานทำคือการจัดงานที่เรียกกันว่า Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ เนี่ยมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ออฟไลน์นี่คือใครสนใจไปก็ไปที่ไบเทคเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หอบเอกสารกันก็ว่ากันไปแต่ถ้าใครไปไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ทันจองตั๋วไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เดินทางมาไม่ได้ก็สมัครผ่านระบบออนไลน์ซึ่งเว็บไซต์ไทยมีงานทำก็เลยรายงานครับว่าคนที่เข้าไปสมัครผ่านช่องทางตรงนี้มีอยู่ทั้งหมด ห้าหมื่นสิบสี่ ครั้งนะครับคือเพิ่มขึ้นจากวันก่อนคือการงานมีจัดอยู่ประมาณสองวันเนี่ยประมาณ สองหมื่นแปดพัน ครั้งหรือจากเดิม สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ครั้ง นอกจากนี้เนี่ยนะครับหน่วยงานเอกชนผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนแสดงความต้องการคนเข้าทำงานรวมทั้งหมดนะฮะ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ หน่วยงานก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามหมื่น หน่วยงาน ทีนี้มาดูประเภทของงานของคนที่ชอบไปสมัครในงานตรงนี้ปรากฏว่าหนึ่งเป็นภาคการผลิต สองเป็นการตลาดและประชาสัมพันธ์และสามเป็นคนขับรถนะนี่คืองานยอดนิยมที่เกิดขึ้นใน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ นะฮะ สำหรับงานตรงนี้นี่นะครับก็มีกลุ่มของบริษัทจากภาคเอกชนซึ่งให้ความสำคัญแล้วก็ไปร่วมเพื่อที่จะหาคนเข้ามาทำงานกันด้วยก็มีหลากหลายยี่ห้อจากหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมประเภทเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นตรงนี้เราก็จะเห็นได้ชัดอย่างเช่นประเภทงานที่รับความนิยมมากที่สุดเช่นภาคการผลิตก็คือ manufacturing ภาคการตลาดก็คืออาจจะเป็นทางด้านของผู้จัดการฝ่ายขายนะครับหรือตำแหน่งงานขายและประชาสัมพันธ์อันนี้ก็อาจจะเป็นงานเกี่ยวข้องเรื่องของการใช้สื่อมีเดียการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์และคนขับรถก็แน่นอนครับว่าคงจะเป็นตีความได้หลายอย่างนะครับเช่นเป็นพนักงานขนส่งขับรถโลจิสติกเป็นต้นนะครับถ้าดูอย่างนี้งานที่ความนิยมเป็นอย่างมากเราก็เห็นครับว่าคนที่แห่กลับไปสมัครงานในตำแหน่งนี้ อันนี้พูดตรงๆครับก็คือคนที่ได้สูญเสียโอกาสในการทำงาน คนที่ต้องได้รับการกดดันหรือมีความจำเป็นจากทางด้านของเจ้าของนายจ้างที่จำเป็นต้องลดต้นทุนจึงเกิดการปลดตกงานเกิดขึ้นนะครับมันก็ถือว่าหลายท่านที่ยื่นใบสมัครไปแล้วสำหรับงานนี้ก็ขอให้มีโอกาสได้งานกันนะครับช่วงนี้นาทีนี้ได้อะไรทำไปก่อนเลยครับนะฮะจนกว่าเราจะเห็นความที่ชัดเจนนะเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและก็ธุรกิจในอนาคตที่จะตามมานะครับ